นะครับ
แมน
เอาพี่น้องมาลุ้นไปนำกันเด้อนะครับ
เป็น6ก็ได้เป็น7ก็ได้
ผมสิบ่ตัดต่อนะครับ
โอ้ ขึ้นมาแล้ว
เห็นบ่ ของลุงเห็นบ่ กล้องตัวของลุงเห็นบ่ จ้องให้พี่น้องเขาเบิ่งเลย ว่าบ่มีการตัดต่อเลยครับเบิ่งธูปไหม้ไปเรื่อยๆคุณลุงเพิ่นรุ่นตัวใดก็หั่น067บ่
760ก็ได้ 607ก็ได้
760ก็ได้
แต่ขึ้นมาแล้วน่าจะเป็น7
แม่นบ่เห็นแล้ว
<laughs> ที่สูงพรปากบ่
เป็น7ก็ได้เป็น1ก็ได้แต่ว่ากันเบิ่งใหม่หมดซะก่อนจั่งค่อยสิเบิ่งนั่น
แมน 1กับ 7 ตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง ครับฝาก FC นะครับเด้อพี่น้องนะครับมื้อนี้ครับก็เป็นวันพระเด้อ ก็มาติดตามนะครับวันนี้ <coughs> มาลุ้นกันนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็นนะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้องนะครับลุงของเก่า นะครับสามชัยเด้อฝาก FC ไว้นะครับ ก็รอให้ ธูปเสียงทายไม่ มาเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยไปดูกันนะครับเนาะหนึ่ง รถก็ยังมีวิ่งอยู่นะครับดึกแล้วก็วัยรุ่นนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ จะเป็น1หรือ7
บ่เป็น มันจะบ่เป็น7อีหลีบ่ลุง
1หรือ 7
อ้าวปู่เอ้ยคันสิให้ก็ให้7อีหลีเด้อ
ถ้า
ลุงว่าตัวใดแน่ของหั่น
706หรือ765ก็ได้
เอา ภายใน 3-4 ตัวนี่เนาะ
แมน
สิมาคือ ความมุ่งมั่นปรารถนาบ่
มี 0มี 7มี6จะเป็น3ก็ดี
ไม่อย่าว่าไปหลายตัว เอาเน้นๆเลยเพิ่นสิให้แล้ว
เพราะว่า3กับ 5ตัวเดียวกัน
อยากได้เป็นตัวใด
จะได้7
บ่ตัวต่อไปไหม
7แล้วก็ตัวต่อไปก็น่าจะเป็น6
อยากได้6แม่นบ่
แมน
6แล้วก็เป็น0เนาะ
เป็น0ก็ได้เป็น5ก็ได้
อ้าวโอเคเพิ่นสิให้เป็นตัวใด
เอา ขอปู่เพิ่นสิให้บ่ แต่ให้จังลุงว่านี่ก็ อย่าพลาดเด้อพี่น้อง
ก็นำไปพิจารณาเลยนะครับแล้วก็เป็น
แนวทาง
ขวาเพิ่น
ครับ
ตอนนี้ได้แล้วคือ7นะครับ
ลุงว่าบ่พลาดแล้ว จังคิดไปอยู่นะ ปลายเลข6ก็ขึ้นมาแล้ว แต่บ่ทันเห็นดอกพี่น้องลุงอยู่ไกลเด้อ เพราะว่า
ครับกระเถิบเข้ามา
เดี๋ยวก็ เข้าไปใกล้ๆนะครับ เป็น7นะครับ
สิมีครั้งนี้แหละผมถ่ายคลิปแบบบ่ตัดต่อ ผมสิเอาคลิปดิบคลิปสดๆเลย ผมก็สิรุ่นไปกับลุงนี่แหละพี่น้องก็รุ่นไปน้ำกันนะครับเด้อ
7จริงๆบ่
7ครับ ออกมาเต็มแล้วเป็น7ครับ
7
รุ่นตัวที่2นี่ครับมาสิมาตัวใด
7 ลิตร
ครับ
โอ้สมพรปาก เป็นขีกหางแล้วก็เป็นเลข6เด้อปู เป็นเลข6เป็น0ก็ได้เป็น6ก็ได้นั่นหัวนั่นบ้งขึ้นมาได้
ก็สิซอดขึ้นมาก็สิเป็น5เป็นหยังไปซะนี่
เป็น6เป็น6
ผมว่าบ่แม่น
6โค้งเพิ่นโค้งล่ะ
ผมว่าน่าจะเป็น5เป็น3ไปนั่นล่ะบ่ซั่นก็สิเป็น7อีกตัวเก่า
บ่7ดอก เบิ่งจังได๋ก็บ่7
เอารุ่นไป นั่นเห็นบ่นั่น
ฮะ
ผมว่าสิเป็น7อีกนะบ่7ก็เป็น3เป็น5ไปได้ด้วยมันเป็นหางกันนะเป็น3กับ7นั่นบ่7กับ3
3ก็คือผมเน้นผมก็คิดไว้ว่าเป็น3ก็ได้
เอา แต่ว่าผมว่ามีส่วนที่เป็น7หลายที่สุด มีส่วนที่เป็น7หลายที่สุดเพราะว่า
เป็น7ก็ หน้ามีตองเด้ งวดนี้
ได้คือกัน
ถ้าใจผมนั่นผมว่า736หรือว่า7ไปสิก็ได้ โอ้ยแม่น6แล้วพ่อใหญ่เฮง
บ่แม่นผมว่าเป็น7ผมว่าเป็น7เพราะว่ามารูปแบบเดียวเลยกับตัวบน
อ้าว ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อพี่น้องนี่แหละครับ เรื่องจริงนะครับ ถ้าเข้าเลขสูตรเต็มเลยนะครับ เข้าสูตรเด้นี่
บ่รู้ละ
เพราะว่าสูตรลุงของเก่านี่แน่นอนอยู่แล้ว เข้ามา15งวดเลยเด้ งวดที่
ตัวนี้นี่ผมว่ามีแนวโน้มเป็น7แล้วแม่นบ่
แม่น
7แล้วเด้อนี่แต่ว่าตัวสุดท้ายผมสิเว้าไว้เด้อ
เอา
ผมว่าเป็น
มาทายกัน
ผมว่าเป็นเลข5
ผมว่าเป็น6
เอาโอเค มาทายกัน ว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใด
ว่าเป็น6ไหม ตัวต่อไปตัวนี้เป็น7แล้วนี่
7แน่นอนครับ
เนาะ
7 แน่นอน
7 7 6อย่างนี้ว่า775เอา
ผมว่า775เด้อ
เอาผมว่า776
เอา ผมสิลุ้นให้มาหาสิมาบ่คันมาหานี่มันสิมาตามที่ผมคิดไว้แล้วผมก็ คิดว่าน่าจะมานะ เขาสิถือจักคนบ่
ทุกคนสุรุ่นเด้อพี่น้อง เข้าเลยล่ะ เข้าสูตร
รุ่นตัวที่3พร้อมกันครับ
คือส่งห่างแต่มันส่งห่างบ่ศูนย์ซะบ่ บ่หกกับศูนย์พะยะเฮง
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เด้อพี่น้องรุ่นคักๆเด้อครับเด้อนี่
หางเจ็ดทันได้วิดอยู่นะ วิดหางเจ็ดจักหน่อยเพิ่นยังค่อยสิขึ้นมาให้เห็น
นั่น
ผมรุ่นเป็นหา
เห็นล่ะ โอ้
คิดว่า775เอ้า
บ่หกกับศูนย์มะ เพราะว่า นั่น เอาบาดนี้ ล้อมอ้อม ม้วนล้อมอ้อม โอ้รุ่นคักเด้อพี่น้อง นี่ครับหน้าตำหนักนะครับ
เอ้ยผู้ให้ตัวใดก็คือตัวนั้นล่ะเป็นโชคลาภแต่ว่าในใจลูกหลานนี่อยากได้ห้า
หน้าตำหนัก ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับเด้อด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคล
คัน เป็นห้านี่ผมคิดว่า ผมคิดไว้นี่สิแม่นเลยนะ
ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับและสิ่งผิดกฎหมายนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ
เขาเจ้าว่าอย่าเว้าอย่าพากันเว้าหลายๆลุ้นอยู่ว่าซั่น <laughs> ข้อยก็ลุ้นคือกันเพิ่นว่า
ทุกคนทุรุ่นนะครับพี่น้อง นาน เลขหกว่าพญาเฮง
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
หกพญาเฮง หกพญาเฮง เลขหกพญาเฮง
ทันได้แม่น
เลขหก เชื่อผมรวด หกพ่อใหญ่เฮงเห็นบ่ขีดง้อขึ้นไปลองง่องนั่น เอา หกบ่
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
นั่น ยอมรับซะโดยดี776ครับ
แต่ว่าก็บ่มีสิทธิ์เป็นเลข5หรอกเป็นเลขอื่นหรอก
บ่เป็นไปบ่ได้ครับเลขห้าเลขห้าบ่เป็นแบบนี้ครับ
บ่เป็นแบบนี้เลข
เห็นทองปุ้งหกบ่ครับ
สิบ่แม่นของลุงอีหลีบ่
เอ้ยเป็นยังบุญ
โอ้ยแม่นอยู่ดอกเลข6แล้วนะ
ขนชิงลูกเลยพ่อใหญ่แห้งเบิ่งควาย้ขนหัวลูกพร้อม
โอ
ควายรุ่นได้บ่คือเจ้ารุ่นจอมปลวกบ่ เอาเจ้าเหลือเชื่อบ่ข่อยคิดไว้เด้ ว่าให้เจ้าจับเนี่ยเพราะหยัง
โอ้ยเป็นอีหลีเป็นอีหลี ผมอธิษฐาน
โอ้ขนลุกแม่ พ่อใหญ่แห้ง อีหลีเด้ข่อยบ่เคยเป็นเด้ นี่มื้อนี้ล่ะ
โอ้ยเป็น6อีหลี
นี่ ว่าให้พี่น้องฟังดูนี่ว่าลุง
776นะพี่น้องเด้อ 776ครับ
ของเก่านี่ ผมรุ่นเอาตัวนี้เลยครับงวดนี้พี่น้องวันที่1 มีนานี่ครับ ถ้าบ่ออกตัวนี้ครับ เป็นไปบ่ได้เด้อพี่น้องฝาก FC นะครับ เรื่องจริงนะครับ ใครได้เข้ามา รุ่นธูปนำลุงของเก่านี่ แต่บ่ขนหัวลุกนะครับ บ่เชื่อเด้อพี่น้อง นี่ไม่เชื่ออย่า
776เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
776ครับผม
เรื่องจริง ที่พี่น้องได้เห็นนี่ครับ
บ่บ่อยคักนะสิมีผู้มาจุดธูปให้ได้ลุ้นนำกันนะครับ ธูปเป็นธูปเสี่ยงทายนะครับเด้อ
คิดว่าเป็นจังไดบุญเฮงสมพรปากผมบ่
โอ้สมพรปากเยอะ โชคลาภของผู้ใหญ่ของเก่าคักๆละบัดนี้
ซื้อตัวนี้แหละพี่น้อง เอาตัวนี้แหละจะโดด เนาะ
นี่แล้วเขาก็รุ่นมาพอแห้งแล้วเนาะ
ป๊าดคนจริงลูกหยาบเด้อพอเห็นหก เห็นบ่ผมจุดไว้เมื่อนั้นได้ 603
มื้อนี้เป็นวันพระนะครับเด้อเป็นวันพระ วันพระ8ค่ำนะครับ ลมก็แห้งแห้ง
ดึกแล้วก็ยังลมแห้งอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ปวดนะฟังเสียง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับพี่น้อง แนวทางแบ่งปันนะครับเด้อ นี่แหละครับ ลุงกับพากันรุ่น ครับคนยังแห้งก็ได้ยอมรับเลยนะครับเด้อ
ยอมรับ <laughs> รุ่นมาเลย
นี่แห้งบ่เชื่อครับ กับบ่ลบหลู่ เพิ่นมื้อนี้เพิ่นได้เชื่ออยู่สองอย่าง
แสดงว่าปู่เพิ่นให้ตัวนี้
เทิงจอมปลวกเนาะ
ครับ
เหลือเชื่อว่าซั่นเพิ่นว่า ไปมากับลุงหลายหลายเที่ยหลายครั้งนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เคย ว่าสิเป็นคือมื้อนี้นะ ที่เพิ่นเว้า
ยับออกใกล้
อธิบายพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเด้อบัดนี้เด้อ ครับ
ได้ครับ ก็เสียงไทย77 776พี่น้องเด้อ
ครับ
ตามที่พี่น้องได้รุ่นแล้วนะครับ
ลุงของเก่าก็
เก่าที่เพิ่นรุ่นไว้นะครับ
รุ่นไว้ตัวนี้เลยครับ
เป็น พ่อเฮงเป็นผู้ เสี่ยงทายธูปนะครับหยิบธูปเสี่ยงทายนะครับ ให้ลุงของเก่าเป็นผู้จุดนะครับ
จุดแล้วก็ทายกันไว้พร้อมนะครับ
ทายกันไว้พร้อมนะครับ
ถือเลขลุงของเก่านะครับ 776เลยครับพี่น้อง ลุงทายไว้ คิดว่าต้องเป็น76นะครับ ที่ลุงบอกไว้ที่แรก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเด้อพี่น้องฝาก FC นะ
ด้านหน้า ด้านหน้าของ รูปปู่ย่าศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ ที่ลุงของเก่าเคยมาจุดธูปขอ แล้วก็เคยมา ทำขันน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์อยู่ประจำนะครับ ทุกวันพระ นะครับวันพระ15ค่ำนี่ก็สิเฮ็ดอ่างน้ำมนต์เนาะคุณลุงเนาะ
แม่น รอชม15ค่ำนะครับเด้อ
ก็เบิ่งว่าสิมา
หยดน้ำตาเทียนนะครับ คำว่าลุงเฮ็ดเองบ่เฮ็ดเองครับ แต่ลุงบ่ได้จับธูปนะครับจับเทียนนะครับ ลุงจะปล่อยแล้วขอปู่พ่อปู่แม่ย่าแล้วก็ปล่อยไหลนะครับเด้อ
ครับ
กับพี่น้องก็คือได้เห็นทุกคลิปนะครับ ที่ลุงเฮ็ด ที่ว่าเพิ่นปฏิติประต่อบ่ถึงนิดๆน้อยๆน่ะลุงก็เพิ่มเติม นะครับก็เคยบอกให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ว่าซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ เวลาลุงทำพิธีนะครับ ด้วยความเชื่อนะครับ ส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับ
เป็น
ฝาก FC พี่น้องนะครับ แนวทางวันนี้
ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ
แบ่งปันพี่น้องนะครับ
ที่หน้าร้านของเพิ่น แล้วก็ให้โชคลาภมาตลอดนะครับ
ขอพี่น้องเข้ามาจงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แนวทางแบ่งปัน ลุงของเก่านะครับ เช่นเคย
พี่น้องกันลองนำไปพิจารณาเบิ่งด้วยครับเด้อหาเทียบเป็นโชคลาภของพี่น้องนะครับ หาเทียบเป็นโชคดีหาเทียบพี่น้องได้เป็นเศรษฐ
ครับท้ายคลิปก็มาลงให้นะครับสำหรับพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ต่อจากธูป บอกเลขนะครับธูป เสี่ยงทายพี่น้อง แล้วก็มาเป็นตัวเลข <coughs> ของสูตรนะครับสูตร1สูตร2สูตร1ก็3ตัวบนล่าง2ตัวบนล่างนะครับสูตร2ก็คือ ล่างอย่างเดียวนะครับพี่น้องฝาก FC ทุกท่านนะครับสำหรับแนวทางแบ่งปันวันนี้ พี่น้องผู้ก็มาติดตามนะครับขอพี่น้องจงโชคดีทุกท่านนะครับสำหรับงวด วันที่1มีนานะครับ มีนาคมนะครับ64นะครับโชค จะดีหรือไม่ นี่ก็เป็น สูตร3ตัวบน2ตัวล่าง และก็2ตัวบนนะครับที่วงไว้นะครับเน้นล่างพี่น้อง ก็เข้ากับสูตรล่างอย่างเดียวนะครับโปรดใช้วิจารณญาณทั้งบนทั้งล่างนะครับก็แล้วแต่พี่น้อง นะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันนะครับ ขอให้พี่น้องจงโชคดีสำหรับวันนี้ ในคืนนี้นะครับขอให้พี่น้องจงโชคดีก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็น สำหรับไม่ว่าจะเป็น หวยรัฐบาลนะครับขอพี่น้องจงโชคดีนะครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ